ดวงชะตาของท่านที่เกิดราศีพฤษภนะคะ ช่วงวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้ากรกฎาคมนี้เป็นอย่างไร การงานธุรกิจการเงินความรักชาวราศี พฤษภนะคะ หรือ ท่านใดที่อยู่ในลัคนา ราศีพฤษภก็ดูคลิปนี้ได้เช่นกันนะคะ ดวงชะตาของท่านที่เกิดราศีพฤษภนะคะ ช่วงวันที่หนึ่งถึง สิบห้ามกราคมนี้เป็นอย่างไรนะคะ ท่านใดที่อยู่ใน ลัคนาราศีพฤษภก็ดูได้เช่นกันชาวราศีพฤษภชาวราศีลัคนาราศีพฤษภก็ดูได้เช่นกันนะคะ การงานธุรกิจการเงินความรักชาวราศีพฤษภในช่วงต้นเดือนกรกฎาคมเป็นอย่างไรค่ะ ชาวราศีพฤษภนะคะ ได้ไพ่เก้าถ้วย เก้าถ้วยนะคะ แล้วก็ สี่ไม้เท้า เก้าถ้วย สี่ไม้เท้า หนึ่ง แล้วก็หนึ่งถ้วย Eight of Cup นะคะ ชาวราศีพฤษภ ช่วงเดือนต้นเดือนกรกฎาเนี่ย คือเหมือนชีวิตท่านความเป็นอยู่ทางด้านหน้าที่การงานทางด้านธุรกิจทางด้านการเงินหลายสิ่งหลายอย่างนะคะ มันกำลังกำลังย่างก้าวเข้าสู่ความมั่นคง นะบางท่านถ้าอยู่ในช่วงทดลองงานก็มีโอกาสที่จะได้ผ่านโปรปรับเงินเดือนเลื่อนตำแหน่งนะคะ หรือบางท่านก็มีโอกาสที่เจ้านายผู้หลักผู้ใหญ่มองรู้ มองความรู้ความสามารถของคุณก็อาจจะปรับเงินเดือน ปรับตำแหน่งให้คุณก็ได้ ก็มีโอกาสในเรื่องหน้าที่การงานนะคะ หรือธุรกิจเป็นช่วงจังหวะที่ดีที่คุณจะขยับขยายธุรกิจนะคะ การค้าขายร้านเล็กกลางใหญ่ขนาดไหนก็ตาม หากคุณต้องการขยับขยายเปิดร้านให้มันใหญ่ขึ้น หรือเปิดสาขาเพิ่มอะไรเงี้ย ถ้ากำลังคุณพอคุณทำได้ นะคะ บางครั้งบางครั้งนะคะ ถ้าคุณไป เขาเรียกอะไรดูดวงชะตาเขาบอกเปิดร้านได้ร้านเปิดแล้วดีเจริญรุ่งเรืองแต่ถ้าทุนทรัพย์คุณไม่พอมันก็ไม่เป็นตามที่ นะตามนั้นมันก็จะเป็นยากมันก็ยากเขาอาจจะบอกคุณว่าเออเปิดได้เลยเปิดได้เลยเปิดยังไงก็เจริญรุ่งเรืองแต่กว่าคุณจะพบความเจริญรุ่งเรืองนะคุณจะลากเลือดแสนสาหัสถ้าทุนทรัพย์ของคุณไม่พอนะคะแต่ถ้าทุนทรัพย์ของคุณพอคุณก็จะบริหารจัดการมันก็จะไปได้เร็วไปได้รวดเร็วนะคะมันก็จะคล่องนะคะในเรื่องการขยับขยายธุรกิจนะคะหรือใครมีแผนที่ทำงานประจำอยู่ อยากมองการค้าขายเล็กๆน้อยๆทำเลยเริ่มเลยค่ะลงมือเลยทำอย่ารีรอนะคะบางคนเห็นเขาโพสต์ขายใน TikTok ในโซเชียลมีเดียต่างๆนะลุยเลยค่ะเล่นเลยไม่ต้องรอนะคะคือท่านมีความคิดมีไอเดียเกี่ยวกับงานที่สองงานที่สามการหาแหล่งรายได้ที่สองที่สามเพิ่มนะลงมือทำเลยนะดูทุนทรัพย์ตัวเองเป็นสำคัญก็พอทุนทรัพย์เราจะไหวในขนาดเล็กกลางใหญ่ขนาดไหนก็ทำไปนะคะความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นชาวราศีพฤษภในช่วงต้นเดือนกรกฎาคมนะคะไม่ว่าเกี่ยวกับหน้าที่การงานธุรกิจโปรเจกต์โครงการก็ตามนะคะทุกสิ่งทุกอย่างมันกำลังก้าวเข้าสู่ความมั่นคงสี่ไม้เท้า สี่ไม้เท้ามั่นคงมากนะคะเก้าถ้วยเนี่ยคุณเป็นคุณจะเป็นคนแก้ปัญหาเก่งคุณจะเก่งในเรื่องการจัดการบริหารการค้าขายการทำงานการทำธุรกิจโปรเจกต์โครงการก็ตามใดๆคุณจะเก่งคุณจะเก่งแล้วก็ใช้ความรู้ความเก่งความสามารถของคุณให้มันถูกต้องให้มันถูกต้องบางคนเก่งเพื่อเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีบางคนเพื่อเก่งเพื่อเปลี่ยนไปในทิศทางที่ไม่ดีต้องเลือกเองชาวราศีพฤษภรู้อยู่แล้วว่าใช้ความรู้ความสามารถความเก่งกาจของตัวเองจะพัฒนาในหน้าที่การงานธุรกิจอย่างไรเอาไปใช้ให้ถูกทางให้ถูกด้านนะคะถ้าใช้ในทางที่ลบมันจะเกิดวิกฤตกับชีวิตคุณอีกครั้งชาวราศีพฤษภนะคะแต่ถ้าคุณใช้ในทางทิศทางที่บวกมันจะเป็นปักหลักสี่ไม้เท้า นะคะแกร่งนะมั่นคงสี่ไม้เท้ามั่นคงมากนะคะแล้วก็ สำเร็จสมหวังสมดังปรารถนานะคะมันจะเป็นลักษณะงานนั้นธุรกิจนั้น นะคะบางคนไปสมัครงานสัมภาษณ์งานไว้ก็มีโอกาสที่เขาจะเรียกตัวในเร็ววันนะคะบางคนไปเสนอโปรเจกต์โครงการต่างๆไว้เขาก็จะเรียกบริษัทของคุณหน่วยงานของคุณองค์กรของคุณเจ้าของคุณไป เป็นผู้ร่วมในหุ้นส่วนการทำงานทำโปรเจกต์โครงการนั้นเช่นกันได้มากได้น้อยเปอร์เซ็นต์ไม่เท่ากันบางคนอาจจะได้ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วแต่นะคะบางครั้งเขาก็ไม่ไม่อยากจ้างเจ้าใหญ่เสมอไปหรอกเพราะว่าการที่เขาสมมติคุณไปเสนอโปรเจกต์โครงการคุณมองว่าเอ้ยเราเจ้าเล็กเราบริษัทเล็กเราองค์กรเล็กเราทีมงานน้อยเขาจะเอาเราหรือเปล่าบางทีเขาก็ไม่อยากอยากได้ที่ใหญ่เสมอไปเพราะว่าไอ้บริษัทใหญ่ๆมันคุยยากองค์กรใหญ่ๆหน่วยงานใหญ่ๆพรรคพวกเยอะๆเนี่ยมันคุยยาก <laughs> นะเขาก็เลือกที่เล็กๆคุยง่ายสะดวกเป็นกันเองนะคะอยากได้แบบไหนคุณก็สามารถจัดให้เขาได้แบบนั้นนะอ่ามันจะเป็นลักษณะบางครั้งเขาเขาก็ไม่ได้มองว่าองค์กรเล็กหรือใหญ่เป็นจุดสำคัญเขาจะมองว่าจุดจุดไหนที่เขาจะดีลงานได้ราบรื่นคุยคุยงานได้แล้วงานจะไปในทิศทางที่เขากำหนดบางครั้งเขาก็จะตัดสินใจจากตรงนั้นเช่นกันนะคะดังนั้นองค์กรคุณธุรกิจคุณหน่วยงานของคุณกลุ่มของคุณกลุ่มของคุณจะเล็กกลางขนาดใหญ่เล็กขนาดไหนก็ไม่ต้องหวั่นนะคะขอให้คุณพร้อมที่จะทำงานให้เขาเต็มที่นะคะเขาจะมองเห็นถึงความ ความเก่งกาจศักยภาพในตัวคุณนะคะถึงคุณจะเล็กแต่คุณก็เล็กพริกขี้หนูอะไรประมาณนี้นะคะในการทำงานนะผู้หลักผู้ใหญ่เขาก็จะมองความรู้ความสามารถเขาก็อย่าหยิบยื่นการช่วยเหลือหยิบยื่นงานหยิบยื่นธุรกิจหยิบยื่นโปรเจกต์โครงการหรือแม้แต่การเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งปรับเงินเดือนให้คุณ ก็เป็นโอกาสเป็นจังหวะที่ดีนะคะที่คุณจะได้เหมือนกันนะคะหรือแม้แต่บางครั้งบางครั้งบางท่านนะคะชาวราศี พฤษภ คุณอยากซื้อบ้านซื้อรถซื้อที่ดินซื้อของมีค่าเป็นช่วงจังหวะที่ดีนะซื้อได้แต่ต้องรอบรอบคอบรัดกุมถูกต้องตามหลักกฎหมายนะคะเซ็นสัญญาซื้อขายกันให้ถูกต้องนะคะไม่แนะนำให้วางเงินนะคะไม่แนะนำให้วางเงินการวางเงินมัดจำอ่ะถ้าคุณยังไม่เห็นของคุณไปวางเงินมัดจำอ่ะ นะหรือแม้แต่บางครั้งบางครั้งเขาตกลงว่าเขาจะขายที่ดินแปลงนี้ให้คุณแต่เขาขอเงินมัดจำสักห้าหมื่นหรือแสนหนึ่งก่อนเนี่ย คุณจะวางไหมนะถ้าคุณวางก็มีโอกาสที่มันคืออาจจะได้อยู่แต่ได้ยากกว่าจะได้สำเร็จนะคะบางครั้งเขาเอาเงินห้าหมื่นคุณไปหมุนไปหมุนนู่นหมุนนี่ทำนู่นทำนี่อะไรเงี้ยแล้วเงินหมดพอถึงเวลาจะซื้อขายกันเขาก็เรียกร้องเพิ่มเขาก็ต่อรองเพิ่มอ้าวถ้าคุณไม่ซื้อเขาก็เงินเงินที่เขามัดจำเขาก็ เขาก็เขาก็ไม่คืนอะไรอย่างเงี้ยมันก็ดื้อแพร่งอะไรกันอย่างเงี้ยนะคะก็ระวังพยายามซื้อขายกันยื่นหมูยื่นแมวจะดีที่สุดนะคะไปทำการโอนซื้อขายที่กรมที่ดินเขาโอนเปลี่ยนชื่อแล้วก็จ่ายเงินประมาณเนี้ยจะดีที่สุดนะคะหรือแม้แต่บางท่านอยากขายทรัพย์สิน นะคะขายบ้านขายที่ดินขายรถขายอะไรก็ตามที่เป็นทรัพย์สินมีมูลค่าก็มีโอกาสดีที่จะมีลูกค้าเข้ามาติดต่อนะคะต้องการซื้อขายกับท่านจะขายได้ช้าหรือเร็วขึ้นอยู่กับบุญบารมีของท่านเช่นกันทุกสิ่งทุกอย่างมันเกี่ยวเนื่องกันผลกรรมผลบุญมันจะเกี่ยวเนื่องกันนะคะบางคนขายได้แต่ขายกว่าจะได้นี่ลากเลือดยากเหลือเกินกว่าจะขายได้บางคนก็อุ้ยพอเขาเห็นปุ๊บเขาก็จ่ายเงินซื้อป๊บเลยอย่างเงี้ยอันนั้นบุญแต้มบุญสูงมากนะแต้มบุญบารมีคุณสูงมากอะไรประมาณนั้นนะคะหรือบางครั้งคุณไปติดต่อซื้อที่ดินซื้อบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คุณไปตั้งหลายรอบวนไปแล้ววนไปอีกไปถามเขาแล้วถามอีกเขาก็ไม่ยอมเขาก็นู่นนู่นนี่นี่นั่นนั่นอยู่เงี้ยค่ะไม่ตกลงที่จะซื้อขายโอนกันสักทีอะไรเงี้ยนะคะแต้มบุญคุณยังน้อยอยู่ <laughs> คุณต้องเร่งสั่งสมบุญบารมีแต่ถ้าคุณไปปุ๊บนะคะแล้วเขาตกลงโอเคนัดวันเงินคุณพร้อมเขาพร้อมนัดวันกันไปโอนไปซื้อขายอันนั้นนะแต้มบุญคุณเยอะนะคะชาวราศีพฤษภ ในเรื่องหน้าที่การงานทุกอย่างกับธุรกิจค่อนข้างก้าวเข้าสู่ความมั่นคงมั่นคงในชีวิตคุณมันจะเป็นแหล่งแหล่งฐานสำคัญที่จะทำให้ฐานระดับชีวิตคุณยกขึ้นอีกระดับหนึ่งสุขสบายขึ้นอีกระดับหนึ่งนะคะคุณจะมั่นคงนะชาวราศี พฤษภมีโอกาสรวยไหมมีแต่ตอนนี้คุณจะก้าวคุณต้องผ่านความมั่นคงไปก่อนคุณถึงจะก้าวขึ้นคำว่าร่ำรวยนะคะคุณต้องทำให้ชีวิตคุณมั่นมั่นคงก่อนถึงจะอู้ฟู่ร่ำรวยได้นะคะตามสเต็ปนะคะชาวราศีกุมในเรื่องของการเงินการเงินก็จะมีเงินเข้ามานะคะเงิน เงินขอให้คุณใช้เงินในทางที่ถูกต้องนะชาวราศีพฤษภ คือคุณเอาไปทำธุรกิจไปค้าขายไปทำโปรเจกต์โครงการอะไรเงี้ยเออนั่นเนี้ยอันนั้นทำได้นะแต่ถ้าคุณจะเอาเงินไปเกี่ยวข้องกับเรื่องผู้หญิงหรือเรื่องความเจ้าชู้การหาความสุขที่มันเกี่ยวกับลักษณะผิดศีลข้อสามนะไม่แนะนำไม่แนะนำถ้าเป็นต้นเหตุที่ตัวคุณนะคะคุณหยุดการกระทำนั้นซะ นะคะบางครั้งด้วยลักษณะบางครั้งชาวราศีพฤษภ เป็นคนไม่ว่าผู้หญิงผู้ชายอ่ะคุณจะเอาอกเอาใจ อะไรเรียกว่าอะไรอ่ะเอาอกเอาใจเก่งคุณจะ take care entertain คู่ของคุณเก่งแต่บางครั้งอ่ะคุณเจ้าชู้ด้วยความที่เก่งของคุณอ่ะคุณก็ไปเจ้าชู้อะไรเงี้ยนะคะไม่ดีนะถ้าใครรู้สึกว่าในเรื่องความรักความสัมพันธ์ ถ้าคุณรู้สึกคุณคุณเป็นฝ่ายผิดในความสัมพันธ์ให้คุณหยุดหยุดการกระทำนั้นนะคะหยุดการกระทำนั้นนะคะแต่ถ้า ไม่ใช่คุณเป็นคู่ของคุณที่ผิดในความสัมพันธ์คุยกับเขาซะถ้าเขาบอกว่าจะหยุดหยุดทั้งการกระทำแล้วก็หยุดทั้ง ถ้าหยุดทั้งพฤติกรรม นะคะแล้วก็หยุดทั้งคำพูดอันนั้นนะโอเคคุณกับเขาจะไปได้กันอีกนานจะไปต่อกันอีกนานในความสัมพันธ์นี้แล้วจะสร้างความมั่นคงให้กับชีวิตคู่ไปด้วยกันอีกระยะนานๆมากนะคะชาวราศีพฤษภแต่ ถ้าคุณหรือคู่ของคุณก็แล้วตามนะคะถ้าผิดในความสัมพันธ์นะคะผิดศีลข้อสามผิดในความสัมพันธ์ ไม่ว่าคุณหรือคู่ของคุณนะถ้าคุยกันแล้วปรับกันแล้วแต่จูนกันไม่เข้าไม่ต้องไปฝืนรั้งดันทุลังนะคะคือถ้ามันถึงเวลาที่มันจะไปก็ต้องปล่อยมันไปถึงเวลาที่มันไม่ใช่ก็ต้องปล่อยมันไปนะคะหรือเรื่องความรักความสัมพันธ์ของคนมีคู่หรือคนที่ แต่งงานแล้วนะคะ ถ้าใช่ยังไงก็จะอยู่กับเรานะคะผลบุญบารมีที่สั่งสมร่วมกันมาจะนำพาความเจริญไปด้วยกันนะใช่แต่ถ้าคุณอยู่ด้วยกันแล้วคุณรู้สึกว่า ฉุดรั้งกันลงอ่ะอย่าฝืนอย่าฝืนนะคะไม่ว่าคุณหรือเขาก็ตามถ้าคุณเป็นฝ่ายผิดคุณก็อย่าฝืน หยุดนะแต่ถ้าคู่ของคุณเป็นฝ่ายผิดถ้าคุณรู้สึกว่าคุณพยายามประคองมาระดับหนึ่งแล้วมันไปไม่ได้จริงๆคุณก็ต้องปล่อยเขาไปตามวิถีกรรมเขาเน้นเรื่องการงานธุรกิจโปรเจกต์โครงการคุณดีกว่าสิ่งตรงนี้มันจะสร้างความมั่นคงแล้วมันจะนำพาคู่ชีวิตที่ดีเข้ามาในชีวิตเหมือนกันชาวราศีพฤษภนะคะคุณจะได้คู่จากหน้าที่การงานนั่นแหละอืมนะคะแล้วก็จะเป็นคนที่ค่อนข้างมั่นคงนะคะ ถ้าคนโสดเนี่ยคนโสดจะมีโอกาสเจอคนที่มาจากในหน้าที่การงานเดียวกันนะต่างคนต่างมาแหละแต่มาทำงานเดียวกันหน่วยงานเดียวกันองค์กรเดียวกันธุรกิจเดียวกันหรือในลักษณะที่ใกล้ๆกันนะคะจะได้เจอคนที่ใช่คนที่ดีนะถ้าคุณเป็นฝ่ายผิดในความสัมพันธ์คุณจะเจอคนเจ้าชู้แต่ถ้าคุณเป็นฝ่ายถูกในความสัมพันธ์คุณจะเจอคนที่ดีที่ใช่ สำหรับคนโสดมีโอกาสพัฒนาถึงขั้นมั่นหมายแต่งงานกันเลยก็มีโอกาสเป็นโอกาสเป็นจังหวะที่ดีถ้าคุณอยากได้คนแบบไหนคุณทำตัวแบบนั้นนะคะแต่ถ้าคุณเป็นฝ่ายผิดในความสัมพันธ์มาก่อนในอดีตอาจจะมีเจ้ากรรมนายเวรมาขอคืน <laughs> มาขอคืนคุณก็ได้นะคะก็ต้องระวังเหมือนกันไม่ว่าผู้หญิงหรือผู้ชายก็แล้วกันนะคะแต่ถ้าคุณเจอคนที่ดีที่ใช่เขาซื่อสัตย์และก็จริงจังนะคะจริงจังในความสัมพันธ์ซื่อสัตย์ในความสัมพันธ์นะคะ ช่วยเหลือเกื้อหนุนกันให้พบความเจริญรุ่งเรืองในชีวิตเนี่ยคุณต้องรักษาไว้ให้ดีๆ รักษาเขาคนนั้นไว้ดีเขาจะเป็นรางวัลชีวิตให้กับคุณแต่ถ้าเมื่อไหร่คุณเจอที่คนที่ดีแล้วคุณไม่รักษาชีวิตคุณก็ในเรื่องงานเรื่องธุรกิจก็จะ พังเพไปเหมือนกันก็จะลากเลือดไปเหมือนกันทุกสิ่งทุกอย่างมันเอี่ยวเนื่องกันคุณอย่าคิดว่าธุรกิจกับหน้าที่การงานมั่นคงแล้วคุณไป มีเรื่องชู้สาวเจ้าชู้อะไรได้ตามสบายคุณอย่าลืมวันใดวันหนึ่งมันจะหวนกลับมาทบในกระทบในเรื่องหน้าที่การงานในธุรกิจคุณแน่นอนช้าหรือเร็วเท่านั้นถ้าคุณมีบุญเยอะอ่ะมันก็อาจจะวิ่งตามตามคุณไม่ทันอาจจะช้าหน่อยกว่าจะมากระทบแต่ถ้าคุณบุญคุณน้อยนะคะมันจะกระทบตูมทีนึงอ่ะทั้งงานทั้งธุรกิจคุณเนี่ยก็จะพลอยเป็น ในสายตาผู้บริลูกค้าผู้บริโภคเขาก็จะไม่น่าคุณก็จะไม่น่าน่าเชื่อถือนะมันก็จะหมดศรัทธาในตัวคุณนะอย่าทำให้เรื่องเจ้าชู้เป็นเรื่องปกตินะมันต้องเป็นเรื่องผิดปกติสังคมของคุณด้วยของคู่คุณด้วยคุณต้องคิดแบบนี้อย่าคิดว่าเฮ้ยฉันมีเงินมั่นคงสุขสบายแล้วฉันอยากไปหาความสุขนอกบ้านบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะคุณอย่าให้มันคิดเรื่องแบบเนี้ยเป็นเรื่องปกติของสังคมมันเป็นเรื่องผิดปกติของสังคมนะคิดดีๆไตร่ตรองให้ดีๆนะคะ ความรักถ้าคุณ ผิดศีลข้อสามนะมันก็จะทำนำพาคุณพลิกกลับด้านได้เช่นกันดวงชะตานะคะคือถ้า พูดง่ายๆเนี่ยถ้าคุณทำกรรมดีโอกาสที่มันจะพลิกไปในทิศทางที่ไม่ดีมันก็ยากน้ำหนักน้ำหนักในทางที่ดีมันก็เยอะแต่ถ้าคุณดวงดีอยู่ผลบุญกำลังเสวยบุญแต่คุณดันทำกรรม มันก็มีโอกาสตาช่างมันก็ พลิกกลับตาลปัตรได้เช่นกันดวงชะตาของคนเราก็เป็นเช่นนั้นเช่นกันนะคะอยากได้สิ่งใดอยากได้สิ่งดีๆอยากให้มีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตคุณต้องก็ต้องประกอบกรรมดีสั่งสมบุญบารมีสั่งสมบุญบารมีทำบุญทำทานรักษาศีลห้าสวดมนต์นั่งสมาธิเนี่ยสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งพื้นฐานง่ายๆทำก่อนนอนทุกวันนะคะมันจะส่งเสริมดวงชะตาของคุณให้พบแต่ความมั่นคงเจริญรุ่งเรืองไปข้างหน้านะคะถึงแม้เจออุปสรรคมันก็จะไม่ระคายเคืองคุณมากนะคะคลิปนี้ขอให้ชาวราศี พฤษภทุกท่านโชคดีค่ะสวัสดีค่ะ